มาดูกล้องหลังกันชัดๆครับสำหรับฝรั่งแดงนะครับ ฝรั่งแดงเนาะให้ดูภาพคือต้นใหญ่ขนาดไหนหลายคนสงสัยถามมา มันก็เหมือนฝรั่งทั่วไปนั่นแหละครับโน่นท่วมหัวท่วมหางนู่นนะครับ เนาะอ่ะ ก็ที่ห่อๆนี่ก็ห่อฝรั่งนี่ครับนี่ครับลูกครับ ก็ประมาณนี้อยู่ที่การดูแลรักษา นะครับ ถ้าท่านให้ธาตุอาหารดี ให้ปุ๋ยถูกที่ถูกเวลาถูกสูตรถูกอัตรา ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนี่เลยครับเด็ดสดๆคาต้นเลย โอเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อนเด็ดก่อนเด็ดลงมานะครับ ฝรั่งแดงทับทิมสยามนะครับ ความจริงผมต้องกัดสดๆคาต้นนะครับ เดี๋ยวขอกัดก่อนนะครับเดี๋ยวขอโน้มลงมากัดก่อน ว่ากลับไหมครับ สดๆคาต้น นี่ครับ ความเป็นไร่อรหันต์ต้องสดๆคาต้นแบบนี้ ครับ ขอเด็ดลูกนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาละ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดูอีกชัดๆนะครับ เราไปดูต้นพันธุ์กันนะครับสำหรับฝรั่งแดงทับทิมสยาม นี่คือลูกครับอยู่ในมือเนี่ยครับ นี่คือต้นพันธุ์ครับ เป็นเพาะเม็ดครับ สูงประมาณ 50-60 เซนนะครับ นี่คือฝรั่งแดงเนาะนี่ครับ ลูกของเขาครับที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวถ่าย ชัวอีกทีนึงนะครับ นี่ครับจะอร่อยมากครับ หวานกรอบ เนื้อแน่นมากนะครับ มันแล้วแต่การดูแลรักษาด้วยนะครับ เรื่องของธาตุอาหารพืชเนาะนะครับ หนึ่งกล่องถ้าให้ส่งหนึ่งกล่องมันดินใหญ่นะครับ ถุงใหญ่หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้น หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะครับ ค่าส่งกล่องละ160 บาท ฝรั่งในต้นละ60 บาทนะครับ ต้นละ60 บาทเป็นเพาะเม็ด นะครับ ใครสนใจก็แวะได้นะครับกลับบ้านปีใหม่ 27 28 29 30 31นะครับไร่อรหันต์ตั้ง GPS มาเลยนะครับไร่อรหันต์นะครับ หรือไม่ก็โทรมาถามทางผมก่อน 087 232 1139 นะครับ รับทุกสายโทรกลับทุกบิคอ จามครับจาม นะครับ นี่คือเพาะเม็ดนะครับ ดูแบบกิ่งตอนนะครับ อันนี้จะแบบกิ่งตอน กิ่งตอนจะไม่ได้ส่งนะครับ เราไม่ส่งคนส่งเพราะว่า ไอเรื่องของการตอนรากจะไม่แน่นไม่แข็งแรงนะครับ การขนส่งกระทบกระเทือนมากนะครับ เราจะให้เฉพาะคนที่มาซื้อที่สวนเท่านั้นนะครับ กิ่งตอนกิ่งละ200นะครับ ฝรั่งแดงครับ กิ่งตอนกิ่งละ200 บาท นะครับเนาะใครสนใจก็แวะทักเข้ามาได้นะครับไร่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็โทรมา 087 232 1139 Line ID 0805069500 ครับ ไร่อรหันต์นะครับ วันนี้คุยเรื่องฝรั่งแดง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยเรื่องไม้แปลกหน้าปลูกตัวใหม่กัน